ก็มีเหตุยิงกันในในธนาคารเลยนะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยนะครับคนตายเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อคุณนุชยาบุญยโยธินอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับถูกผู้ชายยิงซึ่งก็ทราบต่อมาว่าเป็นเป็นสามีภรรยากันนะครับแต่ว่าแยกทางกันอยู่แล้วนะครับคนที่ยิงเนี่ยชื่อคุณสมบัติถนอมวาจามั่นเป็นอาจารย์สอนกวดวิชานะครับนี่นะฮะ
ครับ
นี่ยิงเลยนะฮะ ก็คือ ทั้งคู่เนี่ยนะคือดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฝ่ายชายคือคุณสมบัติเนี่ยนะฮะ เข้ามาในในธนาคารก่อนนะครับ แล้วก็มาติดต่อทำธุรกรรมกับทางธนาคาร
ครับ
แล้วฝ่ายหญิงก็คือคุณนุชยาก็เข้ามานะครับแล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน เจ้าหน้าที่ของธนาคารก็เข้ามาไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็ฝ่ายชายคือคุณสมบัติก็ออกไปแล้วกลับมาใหม่นะครับพร้อมกับจุดสามแปดยิงคุณนุชยา เสียชีวิต
อืม
นะครับหน้าเคาน์เตอร์เลยแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคุณสมบัติก็จะยิงตัวตายตามด้วยแต่ปืนขัดลำกล้อง
อืม ครับ
มันยิงไม่ออกก็เลยหนีไปนะครับ
ครับ
หนีไปนะครับ จนกระทั่งไปอยู่ที่อาคาร Future Academy ซึ่งเป็นสถาบันกวดวิชาก้าวใหม่ใฝ่รู้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยเป็นอาจารย์สอนกวดวิชาที่นี่ แล้วก็ไปที่ชั้นสามตำรวจเนี่ยตามไป
อืม
แล้วก็ไปพบว่าคุณสมบัติยิงตัวเองที่ชั้นสามซึ่งเป็นห้องนอนเพราะคุณสมบัติเนี่ยอยู่ที่นี่เลย
ครับ
สอนกวดวิชาที่นี่แล้วก็ กินนอนที่นี่นะครับแต่ว่าเจ้าของและผู้ดูแลทรัพย์สินเนี่ยเป็นยังเป็นชื่อของคุณนุชยาอยู่นะครับนี่ฮะ แล้วคุณสมบัติยิงตัวเองจ่อเอาปืนจ่อที่ขมับแต่ว่ายังไม่เสียชีวิตนะฮะ บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ครับ
อืม
ทั้งคู่เนี่ยนะฮะมีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งนะครับแยกทางกันอยู่เมื่อปีสี่หก ผู้หญิงก็ไปอยู่กับลูกสาวผู้ชายก็มาพักที่อาคารกวดวิชานี้สอนด้วยดูแลด้วยนะครับแล้วก็ มีปากเสียงกันนะฮะ
ครับ
นี่ฮะก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าแยกทางกันในทางพฤตินัยแต่ว่าโดยทางนิตินัยแล้วยังต้องมีเรื่องของการเงินการทองดูแลกันอยู่นะข้องเกี่ยว
ครับ
อ๋อ
กันอยู่จะมาจากเหตุนี้หรือไม่
เออๆ
อืม
นี่คนหนึ่งก็ตายคนหนึ่งก็บาดเจ็บสาหัส
ครับ
ครับ
อืม
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ครับ